เก็บตกบรรยากาศ รถน้องเอวาเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ออกไปร่วมสนุกและสร้างสีสัน ร่วมกับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยว แล้วอย่าลืมแวะมาหาพวกเราที่เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีนะคะน้องๆสัตว์ทั้งหลายรอพี่ๆอยู่นะฮะ นางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ ไนท์ซาฟารี ปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่าน มานั่งรถเยี่ยมชมความน่ารัก และวิถีชีวิตเหล่าน้องๆสัตว์ที่มาจากทุกมุมโลก รอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆที่เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีอย่าลืมแวะไปหาน้องๆกันนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินกลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที